ใครที่ขอพรจากวัดเจดีย์ไอ้ไข่แล้ว ยังไม่สมหวัง ฟังคลิปนี้ให้จบแล้วท่านจะเข้าใจอะไรมากขึ้น ความลับเปิดเผยแล้ว เผยสุดยอดวิธีการขอพรกับไอ้ไข่วัดเจดีย์ให้ได้ผล ซึ่งเป็นคำแนะนำจากผู้มีญาณ ไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์กุมารเทพที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ช่วยให้ผู้คนที่มาขอพรต่างสมหวังกันมากมาย หลายคนขอแล้วยังไม่ได้ หรือขอแล้วไม่ได้เพราะอาจทำไม่ถูกวิธี คลิปนี้จะมาเปิดเผยความลับการขอพรที่ถูกต้อง เพื่อที่จะได้ขอพรไอ้ไข่แล้วสมหวังสักที วิธีขอพรไอ้ไข่ให้สมหวังมีดังนี้ 1. ควรเดินทางไปขอพรกับไอ้ไข่วัดเจดีย์ด้วยตนเอง ไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์อยู่ที่วัดเจดีย์อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช คนที่เขาสมหวังมากมายคือผู้คนที่ได้เดินทางไปขอพรด้วยตัวเอง เพราะการเดินทางไปขอพรจากไอ้ไข่ด้วยตัวเองนั้นคือ การแสดงความเคารพและความจริงใจต่อไอ้ไข่ อย่าขอพรโดยที่เราไม่ได้เดินทางไป เพราะมักจะไม่ค่อยสมหวัง 2. ควรทำบุญที่วัดไอ้ไข่ก่อนขอพร ไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์ปรารถนาจะให้วัดเจดีย์ไอ้ไข่แห่งนี้เป็นที่รู้จักกับผู้คนมากมายที่เดินทางมาที่วัดนี้ ดังนั้นไอ้ไข่อยากให้ผู้คนเดินทางมาวัดนี้มากๆ ใครที่เดินทางมาวัดนี้แล้ว ถ้าได้ทำบุญให้วัดไม่ว่าจะเป็นบุญอะไรก็ตามที่ทางวัดได้จัดขึ้น ในส่วนต่างๆ ก็มักสมหวังกันเป็นส่วนมาก 3. อุทิศบุญให้กับไอ้ไข่วัดเจดีย์ก่อนขอพร สืบเนื่องมาจากข้อที่ 2 เมื่อเราได้ทำบุญกับทางวัดแล้ว เรามาหาไอ้ไข่และก่อนขอพรให้เรากล่าวอุทิศบุญที่เราได้ทำครั้งนี้ให้ไอ้ไข่ เพื่อให้ไอ้ไข่ได้อนุโมทนาบุญ อย่าลืมว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์เมื่อช่วยเหลือใครเขาต้องใช้บุญตัวเองเข้าไปแลกมา ถ้าเราจะขอพรไอ้ไข่เราควรอุทิศบุญกุศลให้กับไอ้ไข่ก่อน เพื่อเพิ่มพลังบุญให้ไอ้ไข่ช่วยเราได้ มีคนมากมายมหาศาลมาขอพรกับไอ้ไข่ แต่ไม่ได้ผลเพราะคนที่มาขอมีแต่กิเลสตัณหามาหาไอ้ไข่ ไอ้ไข่จะช่วยหมดพลังบุญไปกับคนที่ไม่คิดส่งบุญให้ไอ้ไข่เลย คนเหล่านั้น มาแทบจะเสียเที่ยวเปล่า ดังนั้น การส่งบุญให้ไอ้ไข่ก่อน การขอพรนั้น เป็นการดีต่อผู้ขอพร โดยให้กล่าวว่าข้าพเจ้าขออุทิศบุญที่ได้ทำในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้แก่ไอ้ไข่ ประมาณนี้นะคะ 4. ควรขอพรกับไอ้ไข่ที่เป็นรูปไม้ดั้งเดิม ซึ่งไอ้ไข่ได้มาขอร้องให้ลุงคนหนึ่ง ช่วยแกะสลักไม้เป็นรูปเด็ก9 ขวบ เพื่อเป็นตัวแทนของไอ้ไข่ ดังนั้นควรไปขอพรกับเทวรูปไม้ดั้งเดิมของไอ้ไข่ ซึ่งปัจจุบันประดิษฐานอยู่ในโบสถ์หลังใหญ่ 5. ของบวงสรวงที่ไอ้ไข่ชอบ คนมีญาณเคยสื่อถามไอ้ไข่ว่าชอบทานอะไร และคำตอบที่ได้คือน้ำโอเลี้ยง แต่เป็นที่น่าเสียดายมากๆที่แทบจะไม่มีใครนำน้ำโอเลี้ยงไปถวายไอ้ไข่เลย เพราะน้ำโอเลี้ยงเป็นเครื่องดื่มที่คนสมัยก่อน โดยเฉพาะเด็กๆทางภาคใต้ชอบดื่มกันมากๆเลย ส่วนน้ำแดงขนมน้ำอัดลมที่คนนำไปถวายมากมาย จริงๆแล้วไม่ใช่ของที่ไอ้ไข่ชอบ แต่เป็นการนึกและคิดเอาเองของคนทั่วไปว่า กุมารทองชอบน้ำแดงน้ำอัดลม จึงคิดว่าไอ้ไข่ชอบด้วย 6. ควรบนบานกับไอ้ไข่ ปกติการขอพรกับเทพเทวดาเราไม่ควรบนบาน เพราะเทพเทวดาไม่ต้องการและข้อแลกเปลี่ยนใดๆกับเรา แต่สำหรับไอ้ไข่ควรบนบาน เพราะไอ้ไข่ต้องการแลกเปลี่ยนจากสิ่งที่เราขอและสิ่งที่ไอ้ไข่อยากได้ และนี่ก็คือ ของบนบานที่ไอ้ไข่อยากได้ที่สุดนั่นก็คือ ให้เราได้กลับมาทำบุญวัดไอ้ไข่เจดีย์อีกครั้งหนึ่ง และชวนคนอื่นมาร่วมทำบุญให้มากๆ ให้กับวัดเจดีย์แห่งนี้ เราจะได้เห็นว่าวัดไอ้ไข่เจดีย์พัฒนาขึ้นทุกๆปี เพราะผู้คนได้บนบานว่าอยากให้ไอ้ไข่ช่วยให้เขาสมหวังแล้ว เขาก็จะกลับมาทำบุญให้กับวัดนี้ เมื่อไอ้ไข่ตอนยังเด็กมีชีวิตเป็นเด็กวัดที่ได้รับการอุปการะคุณ ชุบเลี้ยงจากทางวัดทำให้เกิดสำนึกบุญของวัดนี้ แต่วัดนี้ในสมัยนั้นยังไม่เจริญและไอ้ไข่ก็ไม่มีปาฏิหาริย์ที่จะทำให้วัดเจริญขึ้น เมื่อตายไปจิตเป็นกุศลทำให้ได้เกิดเป็นเทวดามีฤทธิ์และมีการสืบสานเจตนาเดิม คือต้องการให้ผู้คนมาทำบุญวัดนี้แลกกับการให้อิทธิฤทธิ์ช่วยเหลือคน ส่วนการบนบานด้วยประทัดของเล่นขนมชุดทหารนั้น เป็นการแถม หรือเป็นของแถมของฝากให้ไอ้ไข่เท่านั้น 7 เมื่อเราขอพรและได้รับพรในสิ่งที่ไอ้ไข่ประทานให้แล้ว เราควรที่จะไปแก้บนด้วยการเดินทางไปวัดไอ้ไข่ด้วยตัวเอง และไม่ควรเกิน 3 เดือนหลังจากที่เราสมหวังจากสิ่งที่เราขอแล้วนั้น เพราะถ้าล่าช้ากว่านั้นอาจมองเป็นการละเลยเพิกเฉยต่อสัจจะที่ให้ไว้กับไอ้ไข่ นี่คือสุดยอดความลับการขอพรกับไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์ให้สมหวัง ขอให้ทุกๆท่านสมหวังในสิ่งที่ขอในสิ่งที่ปรารถนา และอย่าลืมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์ด้วยเถิด สาธุ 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 ขอบคุณที่รับชมและก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ